ผอ.ลองสักท่อนไหมฮะ ไม่เอานะ โอเค อยากเป็นครูไม่อยากเป็นนักร้อง ไม่อยากแย่งอาชีพหนูใช่ไหมอุ๊ยขอบคุณครับแม่ นี่แหละ คนถูกหวยแสนกว่าบาทจะเป็นอย่างนี้ ขอบคุณครับ โอเคจ้ะ ครับผมคุณแม่ขอบคุณครับ ทีมบางกะปิ นะ ขอเพลงด้วยนะ มา แบงค์ใหม่ ได้เลย มา แม่มา และขยันขึ้นกันด้วยนะ ครับแม่ มา เหมือนรวมทริปไปเที่ยวอ่ะ ทีมสวเหรอแม่ ไม่ใช่สูงวัยนะ สวยเวอร์ เขาบอกสวยเวอร์อ่ะไม่ได้จะบอก
ตอนเช้า
ฝนตกตอนเช้ายังไง
รถติดมาก
รถติดมาก
แม่แอ๋วกลัวไม่ทันนั่ง
แม่แอ๋วกลัวไม่ทันนั่งรถตู้
โบกมอเตอร์ไซค์มาเลย
โบกมอไซค์มาเลยไง ไม่รอพวกเลย ขอบคุณครับ โอ้โห ไม่มีนิ้วแล้ว มี มา ขอบคุณครับแม่ มา จะรีบกลับรับหลานเหรอ ไม่น่าใส่แว่นตาดำมาเลย ฮะ ตาเจ็บ เป่าให้หน่อย เดี๋ยวเจ็บกว่าเดิมนะ แม่ จ้า ขอบคุณครับ จ้า ถ่ายสิ โอ้โห ปวดท้องขนาดนี้ไม่ถ่ายได้ไง มา ขอบคุณครับ ได้ยินนิดนึง อ๋อ มงกุฎขอบคุณครับ จ้ะ มา เดี๋ยวต้องกระชับนิดนึง มา